Gen C Reporter วันนี้ติดตามกิจกรรมส่งความสุขช่วงเทศกาลปีใหม่ให้กับกลุ่มคนเปราะบางในพื้นที่อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ โดยนักศึกษาและอาสาสมัครเครือข่ายเพื่อนคนไร้บ้าน บ้านโฮมแสนสุข ติดตามจากนักข่าวพลเมืองคุณนุจรินทร์ นามุลทาครับ
ถุงแบ่งปัน 40 ถุง และของใช้จำเป็น โดยเฉพาะหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19 ถูกเตรียมพร้อมเพื่อส่งต่อให้กับกลุ่มคนเปราะบาง ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น โดยกิจกรรมครั้งนี้เป็นความร่วมมือของอาสาสมัครเครือข่ายเพื่อนคนไร้บ้าน และอาสาสมัครนักศึกษา สาขาวิชาการพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และมหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่มาฝึกงานเพื่อเรียนรู้ประเด็นทางสังคมค่ะ
วันนี้ก็มาแจกของขวัญปีใหม่ค่ะ ให้พี่น้องคนไร้บ้านที่ขอนแก่นค่ะ แล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบถามไถ่ข่าวค่ะว่าเขาเป็นยังไงบ้างเนี่ยค่ะ ก็ตามแนวรถไฟค่ะ ในเมืองใหญ่เนี่ยที่มันได้รับการพัฒนาไปมากมายแล้วเนี่ย แต่ว่า ภายใต้สิ่งนั้นนะมันยังมีแบบพี่น้องคนไร้บ้านที่เขายังแบบไม่มีบ้านอยู่ได้อยู่แบบสภาพที่ เป็นแค่เพิง เฉยๆแต่ว่าไม่ได้รับการดูแลไม่ได้รับการใส่ใจไม่ได้รับการมองเห็น
การส่งต่อน้ำใจและความสุขจากสมาชิกบ้านโฮมแสนสุข และอาสาสมัครเพื่อนคนไร้บ้าน นอกจากช่วยให้เราเข้าใจประเด็นทางสังคม ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นมากยิ่งขึ้น ด้านหนึ่ง เรายังเห็นการปรับบทบาทจากผู้รับมาเป็นผู้ให้ของพี่ๆเครือข่ายคนไร้บ้าน เพื่อดูแลกันในชุมชน
ก็วันนี้เราก็เอาของมาแจกค่ะ เพื่อนๆที่เขาลำบากนะคะอยู่ตาม สถานีรถไฟอยู่ตาม แหล่งชุมชนต่างๆนะคะ ก็มีผ้าห่มแล้วก็มีของใช้ที่จำเป็นข้าวสารอาหารแห้งอะไรอะค่ะ มากับน้องๆนักศึกษา แบ่งปันตอนนี้ก็คือไม่ใช่มาไม่แค่แบ่งปันข้าวของอย่างนั้นอย่างเดียว แบ่งปันความรู้สึกดีๆ แบ่งปันความสุข แบ่งปัน ให้เขาสบายใจว่ายังมีคนที่เห็น คุณค่าของพวกเขานะคะ ยังนึกถึงพวกเขาอยู่ก็ พวกเราก็ช่วยกันดูแลนะคะ ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ
การลงพื้นที่แบ่งปันสิ่งของครั้งนี้ นอกจากเป็นส่วนหนึ่งของการสำรวจและดูแลกลุ่มคนเปราะบางแล้ว ยังเป็นการส่งความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ของเครือข่ายอาสาสมัครเพื่อนคนไร้บ้านให้กับทุกคน นุจรินทร์ นามุลทา นักข่าวพลเมือง สาขาวิชาการพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร รายงาน